สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนก็สวัสดีตอนขี่รถมาหัวยังอยู่ สวัสดีตอนเก้าโมงสามสิบนาทีหลังจากที่มาจาก ยามเบ็ดแล้วได้ปลาหลายหลายเฮากะสิมายามกุ้งต่อมาเบิ่งว่ากุ้งกะสิได้หลายคือปลาบ่จ้า ยามกุ้งไปก้อยแซ่บๆยั่วๆอาจจะได้ไปก้อยอยู่ บ้านตุยๆนะครับต้องไปส่งปลา มาดูกันว่าจะได้กุ้งเยอะไหมพี่น้องที่สระน้ำสวยๆน้ำเริ่มแห้งแล้วนี่ สระน้ำ อยู่หน้าน้องสาวค่อย เอาถังก็ได้ มาดูกุ้งว่าจะได้เยอะแค่ไหนปกติใส่ก็บ่เคยผิดหวังดอกพี่น้องมัน ที่ดักเลยนะมันขักกะลีอุ้ย
สบายดีพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
ต้องงาม
พอก้อยเทื่อดึงกับพอก้อยพี่น้องจะเบิ่งแน่ป้าเบิ่ง
โอ้ย ใส่ดีนะนะ
เพราะว่าน้ำอยู่นี่มันสะอาด
อ่ะ
เบิ่งแน่ โอ้ย
หัว
พอก้อยเลยแต่หลังเดียวก็ได้
หัวเขียวๆมันไข่มันได้เขียวๆ
มันไข่บางทีกับมันไก่สีหลอกคาบ
สับนี้พอดีกินอ่อนครับ
นี่ ใส่น้ำอยู่
บ่ใส่ใส่มัน
ตายไวกว่า
ตาย บ่ใส่มันบ่เอาเมื่อก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็เผยไว้
เออ แนวนั้น
มาสิไปก็เอาใส่ไป
คันไอ้ คันใส่น้ำเลยตายตัวขาวตัวขาววับวับวับเขาลดไปตะกินคือเอาไปให้
เขาขายในตลาดมันบ่ได้ตายเอาไว้เบิดมือก็บ่ตาย
เอาไปให้แม่โดนัทมื่อนั้นกับพาดแต่ว่าจังหวัดไปตะกินในมื้อหน้าจะไปให้ละ มันแบบว่าไปหลงใส่น้ำไว้มันขาววับเขา
ตายมันขาวไว้ มันบ่ตายมันก็สดกันนี่แหละใส่มันพร้อม
แล้วเก้าหลังบ่ ที่สั่งมาเพิ่มก็ไว้ใส่อยู่ของ ทนทนรุ่นนี่นะ <coughs> รุ่นปีก่อนอ่ะเสียดายใส่แป๊บเดียวละหักหมดแหละ รุ่นนี้อ่ะทนเขาใส่เล็กดี
คงใหญ่จ้ะ
เจ้าเก่าสิจำเจ้าเก่าได้ปะ
เออกระเบิ่งตามหูมันเด้ตัวแปดหู
มันก็มีคือกันหมดนั่นแหละแต่ว่าตัวแปดหูมันมันต้องตั้งมันตั้งแกงให้ตัวสี่หูมันมีแค่สี่เล็กแต่มันคึงอยู่
หกหู
มันกว้างโพด อันนี้มันคึงอยู่พอดีงาม ป้าพี่น้องมึงนะกว่า
ลังเลยครับ
หลังหนึ่งนะคือแบบพอก้อยเลยแต่กุ้งนะงามอะไรหรอ
สำนี้แล้วเขาขายกรุงเทพนะ
ป้ามึงนี่นี่
สำนี้แล้วนะเขาขายกรุงเทพน้อยกว่านี้ไปเยอะ
นี่กล่องละห้าสิบบาทเขาเทเต้นขายนั่นเขาใส่ถ้วยน้ำจิ้มมันได้ถ้วยหนึ่ง แต่ว่าคันเขาขายตามตลาดนะขีดละห้าสิบ
เปิด เปิดร้านอาหารตามสั่งก็เอามาใส่ตู้กระจกเมนูก้อยกุ้งน้ำ ใส่มาไว้เลย
คันเขาขายตามตลาดนะขีดละห้าสิบบาท โลละห้าร้อย ขีดหนึ่งกับพ่อก้อยนี่คือซ้ำนี่ละขีดหนึ่ง
อืม
งามกุ้งอ่ะตัวใหญ่พ่อพี่น้องโอ้ยห่อนแดดพี่น้องเอ้ยไม่ได้เอาหมวกมา มาพยายาม เบ็ดแล้วก็มายามอีกต่อเลย เสียจักรจันสนั่นพันพื้น น้ำเริ่มลดน้ำหน่อยแห้งกระถือ มายามกุ้งน้ำกันเด้อจ้าตอนบ่ายๆพ่อกัจจุบันตุยตุยนะคะ จะไปส่งปลา หลายบ่ น้ำมันขอดมันถือดีอยู่แล้ว ยังน้ำบกลงได้ยังถือดี ซากแคบห่วยอยู่น้ำเซย
โตบ่ใหญ่เลย น้ำ
มาดูหลังที่สามพี่น้อง
โตบ่ใหญ่คือแถวน้องเขา
ได้ขายแล้วก็โอ้โห
น้องน้องเทิงผู้ตัวใหญ่
พวกนี้ นี่
น้องเทิงเราตัวใหญ่
งามมาเรียหรอ
น้องหนึ่งตัวน้อย
หลายแต่แต่
กุ้งอยู่น้อง น้องน้อง
มันมีอยู่แล้วมันแผ่พันธุ์ไวกุ้ง
อันนี้มันแคมห่วยเลย
นี่มี ขันน้ำบ่แห้งคือน้องนี่มีสุปีแล้วนี่นะ
ตัวหนึ่งไข่มาเป็นตัวใด ที่มันนี่น้องเขากันสมมติคือ
นี่น้องเขาก็มาปล่อยเธอเดียวได้กินตลอดตลอดปีตลอดชาติ
เลยยังใส่มาไว้อยู่น้องปลาก็กิน
เดี๋ยวจะสั่งกระสังมารีหัดเลี้ยงกุ้งขายก็ได้พี่น้องครับ เลี้ยงกุ้งเต้นส่งตลาด เขาก็นิยมกินคือกันคนลาวเนาะ เลี้ยงใส่กระสังบกกระสังแบบ เลี้ยงเห็นเขาขายกระสังบกกระสัง ใส่ไว้แต่บอกว่าในหลังที่สี่นะคะ สี่หลังไปนี่นะ สี่ห้าหก อยู่เทิงสี่เทิงสาม เสียงจักรจันแซวแซวอยู่จากพี่น้องจ้า มาทำมาหากินนำกันยั่วๆนะคะก้อยกุ้ง สามหลังนี่ก็เหลือกินแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเจ้าเบิ้งซอยไข่แดงคืองามแท้ มันคือกุ้งนะคะนี่มันสวยมาก สะอาดมากแม่ หิวมาทะเดียรถละ หิวมาเบิดทะเดียรถฮ้อนแดด เสียงจักกระจันสนั่นพันพื้น ก็เป็นสาขาไปอาตุ สามหลัง หนึ่งสองสามมาดูกันว่าสามหลังจะได้เยอะขนาดไหน ฟ้าไปหาปลาสุมือหากุ้งสุมือหมักตัวพี่น้อง <laughs> ปลากระทายสุมือหาสุมือกระทายลงสุมือนี่แหละค่ะ เบิ่งบ่เบิ่งก็อีกส่วนหนึ่งก็คอยสิทายลงค่ะ <laughs> เบิ่งซอยข่อยได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยสิหาเงิน ก็มีความฝันข่อยอยากได้ ข่อยอยากได้สวน มะพร้าว แต่ว่าจกเก็ดเป็นคลองใส่ไก่แล้วก็เป็นปลูกพร้าวอยู่กลางเนาะเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอกโอ้ยสับสีงาม มียังเห็ดก็อยู่กับไร่กับสวนมะพร้าวนอนอยู่เล่นเถียงนาน้อยโอ้ยมีความสุขบ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใด เก็บเงินก่อน แล่นถ่ายคลิปแล่นหาเงินกัน ถ้าเราอยู่แบบบ่ต้องไปวุ่นวายกับไผเราก็มีไร่ไร่กับไร่บักพร้าวเนาะบัดมัน ใหญ่มาพอได้ขายเราก็เออประกาศขายเขามารับไปขายจั่งซี้เนาะก็สิคัก โซลาร์เซลล์เราก็มีแล้ว เต่งโซลาร์เซลล์ลงใส่คลองที่เราจกเลยค่ะ ว้าวสามหลังมาแล้วแต่ละหลังจะเป็นยังไง
หลายเก้า
นี่หลายคือเก่าจ้ะ หลังละก้อยหนึ่งหลังละก้อยหนึ่ง กุ้งธรรมศาสตร์บ่แม่นกุ้งเลี้ยง ขาวงามตามพอพี่น้อง ความงาม ตัวใส่ปลาหมีไข่
ใสๆนะ ปลากระจก ใสต้อง
น้ำใสกุ้งก็สิใส คันน้ำเป็นน้ำที่มีแบบใบบอกใบไม้สีดำมันก็สอกใสๆแบบดำๆ
ไป คือปรุงเครื่องไว้แล้วเทก็กินไปนะ
นี่พี่น้อง เป็นแผ่นอยู่ป้า อันนี้คือใส่เหยื่อไอ
อาหารปลาดุก
อาหารปลาดุกนะคะ อยู่เฮือนก็มีอาหารปลาดุกอยู่กระสอบหนึ่ง จังหน่อยเขาก็จะได้เอาปลานิลปลาทับทิมมาเลี้ยงนะคะ
ปูทีเดียว
นี่ยั่วๆ
มันคืออะไร บ่ได้ตัดเลยมองเอาไปจกอะไรนี่
แบบนี้ละทนกว่า
เพราะอันนี้แล้วบ่ได้ตัดเอาเลย
จกแบบนี้เดี๋ยวมันก็แข็งแรงจกง่าย
เดี๋ยวเอาซีไปกี่ข้านตัด
นี่ หลายแล้วพี่น้อง นี่มาเต้นแซวอยู่
ลังนี่ก็เอียนเขาเลย เงินหมุนเนาะ เต็มเลย
ขาด
เอียนหมู
โอ้ยสะอาดเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องสอนให้ยากแถมสะอาดแถมงามอีกนี่บ่ต้องไปนั่งเลือก จี
ไปกันล่างล่างก้อยรถ
ไม่ได้มีคิดเหงื่อเลยพี่น้อง
เหงื่อขี้ดินบ่มีนะละ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ โอเคเรียบร้อย โอเคสวยมากแม่ มันสวยจริงๆมึงเนี่ย คนสะอ่อนดิ สะพงามกู แต่เป็นก็ ว่ามันงาม เบิ่งในพี่น้องกุ้ง ตอนกุ้งมันข่อยบ่คะ เต้นแซวๆดดๆแซวๆจะไปขายกุ้งแล้วก็ขายปลานะคะวันนี้จะเป็นแม่ค้า นี่จ้ะ พ้อกันอยู่ที่บ้านตุยตุยรวมตัวกันนะคะวันนี้ เอาปลาไปส่ง โอ้ยคิดฮอดผู้บ่าว บ่าวปีศาจกำลังสิไป เอาตุ้มกรุงอยู่นู่นนะคะ หิวเข้ามาในรถตาสามหลังนอนแดดเลย แดดแห้งๆมันเก้าโมงสิบโมงแล้วแดดมันแห้ง มาดูน้องนี่นะคะน้ำขอนปานนี่ต้องถือกุ้งหลายแน่นอน เถียงนาพาสุข แต่ดีแต่ตอนมีลมมือนี่นะ ก็ดีเนี่ยก็แต่มีลมหลาย สวนเอานะคะ สามหลัง มาดูในร่มว่ามันสวยขนาดไหนกุ้ง มันคือกุ้งนั่นเองเยอะมาก เยอะมาก ก็ยั่วๆนะครับนี่มันสวยขนาดนี้แล้วก็เยอะขนาดนี้ มาแล้วมาแล้วสามหลังจะมีกุ้งไหมเอ่ย ถึกอยู่
สำคัญ
โอ้พี่น้องเป็นแพรหยาบๆอยู่ เป็นแพรหยาบๆอยู่ ตั้งอยู่เตียงมันจะบเปื้อน นี่ ตัวใหญ่มากกุ้งน้องนี้น่ะ
ใหญ่
ตัวใหญ่
ยังไงก็ต้อง
นี่ ว้าว กุ้งตัวใหญ่ นี่ ทีหนึ่งก็จะได้เยอะประมาณนี้ ใส่ จะไปกรอยยั่วๆนะคะ โอ้ยมันตัวใหญ่ได้กุ้งอยู่นี่นะมึงแน่ เออมันตัวใหญ่มึงแน่ โอ้ยแบบว่า โอ้โอ้ สุดยอดจริงๆพี่น้องคะ ว้า
ใส่ครับ
จะเอาไปขาย แล้วก็จะไปก่อยบ้านตุ้ยๆแล้วก็จะไปขาย
ปลางามเลย ขายกันเลยสิบชาบาท สามบาทสามสิบบาท
ถ้วยละยี่สิบบาท
บริการขนมเด็กน้อยโรงเรียน
ร้อยอ้อยเบิดนี่ก็ได้หลายบาทเติบเป็นร้อยอะไรร้อย มันตัวใหญ่มากเลยกุ้งนะพี่น้อง เยอะมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเก้าหลังหลังสุดท้ายแล้วค่ะคันใส่จากแต่คันคือปีก่อนนางสั่งมาซาวหลังเนาะใส่จากซาวหลังนะคือยามเธอหนึ่งก็จะได้เครื่องกะละมังคนเลยเครื่อง เครื่องถังคนเลย อันนี้ขนาดเก้าหลังได้สำนี้ว้า ยั่วๆกุ้งพี่น้อง กุ้งเต้นยั่วๆจ้า นี่ค่ะ สดๆใหม่ๆจากธรรมชาตินะคะ เยอะมาก ครับ ฝากบรรยากาศไว้สักนี้ละจ้าพี่น้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามยังกดไลค์กดแชร์สบายดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะ